ทนายเดชานะทนายเดชานี่ก็อีกคนหนึ่งรู้สึกว่าคุณเป็นทนายที่ เป็นมันได้ยังไงก็ไม่รู้นะการพูดการจาของคุณน่ะ
อืม อืม
ทนายเดชานะ กูดูอ่านในคลิปอยู่
อืมอืมอืม
ว่าเราเนี่ยไปรับเงินจากเข้ามาพวกเนี้ยแล้วทำมาแล้วทำกินอะไรไม่เจริญหรอกมันเนี่ยไปรับเข้ามาอยู่แล้วให้ป๋าเทพที่มาเป็นเนี่ยไปจ้างป๋าเทพมาเป็นกระบอกเสียงให้กับรัฐบาลอะไรเงี้ย
อืม
โถ่เอ้ย
โอ้ยพูดเยอะน่ะ
อืม
นี่แหละคือความที่มึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยไอเดชาเอ้ย
โอ้ผม
มึงเป็นทนายได้ยังไงมึงมีความรู้ขนาดนี้ได้ยังไงมึงไม่รู้คนเขาเป็นยังไง
อืม
ไม่รู้แล้วอย่ามาพูดเข้าใจไหมนี่กูรู้เลยว่ามึงน่ะเป็นคนที่พูดไม่ได้เป็นผู้ใหญ่เลยอ่ะแล้วไม่สมจะเป็นทนายเลยนะมึงเนี่ย
อืม อืม อืม
อะ ก็มึงไปถามดูซิมึงไปสืบกูว่ากูไปรับอะไรของใครมาเหรอ สงสัยพวกมึงเคยทำกันใช่ไหมล่ะหรือไงกูไม่เข้าใจนะตรงเนี้ยพวกมึงทำกันไง
ใช่ สงสัย
เพราะว่ากูเนี่ยไปรับเงินทนายเนี่ย
ค่ะเกี่ยวกับคดีกรณีของป๋าเทพอะค่ะที่มีการไลฟ์สดต่อว่าทนายโดย
อืม ครับ
ระบุว่า ไปกล่าวหาตัวแกน่ะว่าไปรับเงินบริจาคไปรับเงินจากรัฐบาลมาพูดเชียร์รัฐบาลอันนี้คือข้อความที่เป็นข้อความที่จะแกะมาจาก
อืม อืม
ที่แกพูดในไลฟ์นะคะ
อืมอืมอืม
เรื่องนี้ทนายมองว่ายังไงคะป๋าเทพยืนยันว่าไม่เคยได้รับ
คือ ก็ผมก็ไม่ได้บอกว่าเขารับเนี่ยผมบอกว่า ทำแบบนี้สังคมก็อาจจะตั้งคำถามนะที่มาเชียร์รัฐบาลเนี่ย ได้เงินได้ทองอะไรหรือเปล่าแล้วผมก็บอกว่าเนี่ยถ้ารัฐบาลจะหาคนประชาสัมพันธ์ผลงานนะเนี่ยใช้บริการป๋าเทพดีกว่านะเพราะว่าป๋าเทพเนี่ยก็เป็นคนที่สังคมรู้จัก นะครับก็แค่นั้น นะก็ไม่ได้ยืนยันก็แค่ตั้งคำถามสังคมก็สงสัย นะคนส่วนใหญ่ก็มีแต่คนด่ารัฐบาลแต่ทำไมป๋าเทพไปเชียร์รัฐบาล นะได้รับเงินรับทองอะไรหรือเปล่าอย่างนั้นมากกว่าก็คงไม่ได้บอกว่าแกได้รับเงิน
ก็คือยืนยันว่าไม่ได้บอกว่าแกรับเงินแต่เพียงแค่มีความสังคมเขาตั้งข้อสงสัยว่า
นะครับ ไม่มี นะ เขาตั้งสงสัยไงอยู่ดีๆมีแต่คนด่านี่เชียร์อยู่คนนึงแทงสวนอะไรเงี้ยบางคนก็ไปสงสัยว่าเป็น IO หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันแปลกไง มันน้อยคนที่จะมีความคิดเห็นอะไรที่มันแทงสวนไง สังคมก็เลยตั้งคำถามแบบนั้น
ค่ะ
ในโซเชียลอ่ะผมว่าหลายๆคนก็ตั้งคำถามอ่ะ ก็เวลาป๋าเทพเนี่ยมาด่าผมเนี่ยป๋าเทพก็ลองอ่านคอมเมนต์ดูสิ มีใครเห็นด้วยกับป๋าหรือเปล่า นะ นะครับ
มีช่วงหนึ่งอะค่ะที่ทางด้านป๋าเทพแกมีการพูดบอกว่าคำพูดคำจาของทนายเนี่ยไม่น่าจะเป็นทนายได้ไปเป็นคนกวาดขยะเรารู้สึกยังไงบ้างคะโกรธไหมคะกับคำพูดของแกตรงนี้
ไม่โกรธหรอกเขาก็เป็นตลกไม่ใช่เรื่องจริงเขาก็พูดเป็นเรื่องตลกไปแล้วผมจะไปโกรธเขาทำไมอ่ะ น้องสาวเขาผมก็รู้จักตัวเขาเองผมก็รู้จักนะ นะไม่มันไม่โกรธหรอกเขาเป็นตลก ตลกแปลว่าไม่จริงเพราะนั้นสิ่งที่เขาพูดก็ไม่ใช่เรื่องจริงอะเป็นเรื่องตลก เพื่อความบันเทิงนะครับนะครับผมไม่ได้โกรธอะไรเลยครับแล้วก็อย่างหนึ่ง ผมเป็นบุคคลสาธารณะนะป๋าเทพแกจะวิจารณ์ไงก็ได้เต็มที่เลยนะครับผมคงไม่ตอบโต้อะไรหรอกนะแก70กว่าแล้วผมยังไม่ถึง60เลย นะก็ปล่อยแกไปก็เพราะว่าตลกเขาก็ต้องพาดพิงคนนั้นคนนี้แล้วนี่หลังจากพาดพิงผมเสร็จเนี่ยเห็นมีคนมาบอกว่าเขาก็ไปพาดพิงพระมหาไพวันต่อเนี่ย เขาก็ไปเขาเรื่อยเขาก็เป็นตลกเขาก็แซะอะไรไปผมไม่ได้โกรธป๋าเลยนะ แล้วไม่เคยคิดอะไรจะไปฟ้องร้องอะไรอย่าไปเชื่อนะ ผมไม่ได้ว่างขนาดนั้น นะก็อยากจะฝากว่าก็ดีใจด้วยที่ขายขนมเปี๊ยะได้ราคาดีอะไรต่างๆเนี่ยดีใจ ก็ถ้าเชียร์แล้วขายดีก็เชียร์ไป ถ้าไม่ได้รับเงินก็ไม่ต้องไปอะไรต่างๆไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอก นะครับแต่ถ้าเกิดมีใครก็ให้ประชาสัมพันธ์รัฐบาลอะไรเงี้ย ก็ดีเพราะว่าป๋าก็เชียร์รัฐบาลเนี่ย นะครับก็อาจจะมา ใช้บริการหรืออะไรก็ได้ไงเพราะว่าแกพูดแล้วมันกระจายข่าวไปทั่วนะครับ
อย่างหนึ่งค่ะทางป๋าเทพเองก็มีการถามกลับว่าทนายไปรับเงินมาหรือเปล่าถึงแบบมาโจมตีฝ่ายรัฐบาลอย่างเงี้ยเรา
อ๋อไม่เป็นไรแล้วครับก็ไม่ได้รับหรอกครับนะไม่มีใครมาจ่ายให้นะเพราะผมก็พอมีตังค์อยู่แล้วแต่ว่าผมก็เห็นอะไรที่รัฐบาลดูแล้วเนี่ย นะทำงานมันไม่มีประสิทธิภาพผมก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์นะป๋าเทพก็ถามผมได้ผมไม่โกรธหรอกไม่ต้องกลัวผมไม่ฟ้องหรอกนะเพราะงานผมเยอะ นะ
มีอะไรอยากจะสื่อสารหรือว่าฝากไปถึงป๋าบ้างไหมคะ
ก็ ฝากให้ป๋าก็นะ วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นอะไรก็ต้องระวังถ้าเกิดคนอื่นเขาเอาเรื่องเอาราวขึ้นมาเดี๋ยวมันจะเป็นคดีความแต่ผมไม่เอาหรอก นะเพราะว่าผมเห็นป๋าเล่นตลกมานานแล้ว สิ่งที่ป๋าพูดมันก็เป็นเรื่องตลกไม่ใช่เรื่องจริงไง พูดแล้วบันเทิงแต่ถ้าขายขนมเปี๊ยะดีก็พูดไปเรื่อยๆนะผมก็ไม่ตอบโต้อะไรหรอก จะให้ผมไปกวาดขยะหรืออะไรก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเราเป็นบุคคลสาธารณะวิจารณ์ได้ครับ